ตอนนี้คือญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่ฤดูกาลของการมีเทศกาลดอกไม้ไฟมีนู่นนี่นะคนแห่แหนกันไปเยอะมากนั่นหมายความว่าคนญี่ปุ่นไม่ได้กลัวเรื่องของการติดเชื้อโควิดละคือใช้ชีวิตตามปกตินะคะตอนนี้การเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยคือยังต้องผ่านทัวร์จากเดิมเขาบอกว่าต้องแสดงผล RT-PCR ที่เป็นลบก่อนเข้าประเทศก่อนบิน 72 ชั่วโมง
Negative
negative ต้อง negative อย่างเดียวแต่ว่าตอน
72 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
ของใหม่
ของใหม่คือตอนนี้ไม่ต้องตรวจแล้วถ้าคุณฉีดครบ3เข็มคุณเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ทันที
เรื่องหนึ่งคุณวิลาสินีบอกว่าไปญี่ปุ่นใช่ไหม
อยากไปแล้วอ่ะพี่โอนี่ญี่ปุ่นคลายกฎเข้าประเทศแล้วนะคะ
ครับ
ยกเลิก RT-PCR ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ3เข็ม เริ่ม7กันยายนที่จะถึงนี้คือถ้าใครไปเที่ยวแต่ว่าตอนนี้การเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยคือยังต้องผ่านทัวร์ ยังต้องผ่านไกด์ทัวร์อยู่ นะเพราะฉะนั้นจะต้องทำปฏิบัติตามดังนี้
ครับ
จากเดิมเขาบอกว่าต้องแสดงผล RT-PCR ที่เป็นลบก่อนเข้าประเทศก่อนบิน 72 ชั่วโมง
Negative
negative ต้อง negative อย่างเดียวแต่ว่าตอน
72 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
ของใหม่
ของใหม่คือตอนนี้ไม่ต้องตรวจแล้วถ้าคุณฉีดครบ3เข็มคุณเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ทันที
เห็นไหมแสดงว่าญี่ปุ่นมองว่าโรคไวรัสวายร้ายไม่ได้อันตรายสำหรับประชาชนเขาแล้ว
แต่ว่าอย่างไรก็ตามยังมีการจำกัดการเดินทางเข้าประเทศด้วยจำนวนของนักเดินทางนะคะตอนแรกบอกว่าสื่อท้องถิ่นพี่โอเขาบอกว่าจะขยับเป็น 20,000 ต่อวันเป็น 50,000 ต่อวันนี่คือเป็นมากกว่า double นะ
จำกัด
ใช่ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาจำกัดอยู่ 20,000 แล้วจะเพิ่มเป็น 50,000แต่เมื่อวานเนี่ยการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะนะคะบอกว่าไม่ใช่ยังนะยังคงเดิมอยู่คือเดินทางเข้าญี่ปุ่นได้
ครับ
20,000 คนต่อวันเหมือนเดิมนี่พี่โอก็แถลงปรากฏว่าคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกตรวจว่าเป็นบวกผลเป็นบวก
คุม ก็เลยแถลงออนไลน์
แถลงข่าวจากที่บ้าน
<laughs> มาดูปริมาณการติดเชื้อของญี่ปุ่นครับยังสูงอยู่
กลับไปเมื่อสักครู่นี้นะคะใช
ยังอ่ยู่ในสัดส่วนตกประมาณ
200,000 คนต่อวัน
226,000 ราย
โอ้โหพี่โอแต่เชื่อไหมคะตอนนี้คือญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่ฤดูกาลของการมีเทศกาลดอกไม้ไฟมีนู่นนี่นั่นคนแห่แหนกันไปเยอะมากนั่นหมายความว่าคนญี่ปุ่นไม่ได้กลัวเรื่องของการติดเชื้อโควิดละคือใช้ชีวิตตามปกตินะคะ 200,000 คนต่อวันนี่คือเป็นค่าเฉลี่ยที่กำลังเกิดขึ้นในญี่ปุ่นสำหรับผู้ติดเชื้อนะคะทีนี้มาดูนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นว่าอย่างไรนะคะนี่เรื่องของ 20,000 คนเป็น 50,000 คน
ครับ
บอกว่าตามที่สื่อท้องถิ่นรายงานก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ใช่นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามญี่ปุ่นจะค่อยๆผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคอย่างเป็นลำดับไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคภายในประเทศ
แสดงว่าจำกัดคน
ที่จะเดินทางเข้าไป
ที่จะเดินทางเข้ามาต่อวันใช่ไหม
ยังอยู่ที่ 20,000
ยังอยู่ที่ 20,000 คน
ค่ะ
ก็ใครที่จะไปญี่ปุ่นก็ติดตามข่าวกันให้ดี
มีมาแนะนำ
ญี่ปุ่นเนี่ยฉีดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้เขาฉีดไปเยอะแล้วพี่โอ
โอ้ อ๋อนี่คือกำหนดว่าวัคซีนที่ญี่ปุ่นยอมรับว่าถ้าฉีด3เข็มไม่ต้องตรวจ
ค่ะ
RT-PCR 72 ชั่วโมง
TPCR ถูกต้อง
ไฟเซอร์3เข็ม โมเดอร์นา3เข็มโนวาแวค3 เข็ม
3 เข็ม
แอสตราเซเนกา3เข็ม
ถ้าแอสตราเซเนกา2เข็มแรกเข็มที่3ต้องเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือโนวาแว็กซ์ก็ได้คือไขว้ได้พี่โอ
ถ้าจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน1เข็ม
เขาจะเทียบเท่าเป็น2เข็มแล้วก็เข็มที่คุณจะต้องไปฉีดเป็นเข็มที่3หรือว่าเทียบเท่าเข็ม2ของตัวเองเนี่ยจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาโนวาแว็กซ์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็แอสตราเซเนกาก็ได้อะไรมันหายไปพี่โอเห็นไหม
มันหายไปตัวนึงครับ คือวัคซีนที่ประเทศไทยจองมาซื้อมากที่สุดแล้วครับ
เราก็รู้ไหม
ชื่ออะไรนะ
ซีโนแวค
ซีโนแวคผมฉีดไป2เข็มเดิมทีนะ
<laughs> จะไปญี่ปุ่นเขาไม่นับนะคะ
<laughs>
<laughs> เขาไม่ยอมรับนะคะอันนี้เป็นหน้าของเพจนะคะเป็นเว็บไซต์ของทางกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นคุณผู้ชมเข้าไปดูได้เลยเขาจะมีระบุไว้เลยว่าฉีดอะไรยังไงแต่เขาระบุวิธีการฉีดด้วยนะพี่โอ
โอ้ย ครับ อืม
เนี่ยนะ intramuscular muscular เนี่ยก็คือการฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
อืม
คือบ้านเราจะมีฉีดอยู่2แบบการฉีดเข้าใต้ผิวหนังใช่ไหมคะ
อืม
กับฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
โอ้ย
ฉีดใต้ผิวหนังเนี่ยปริมาณหรือว่ามิลลิกรัมเนี่ยคือจะไม่ได้
ไม่รู้ แล้วแต่หมอเขาจับฉีดยังไงเราหลับตาหลับหูหลับตาอย่างเดียวกลัวเข็ม
ใช่ แต่ ปรากฏว่าการระบุของการฉีดที่จะเดินทางเข้าญี่ปุ่นได้3เข็มเนี่ยเขาบอกว่าต้องฉีดเข้ากล้ามเนื้ออย่างเดียวนี่ อันเนี้ย
ไม่รู้เขาไม่ได้ดูในรายละเอียดหรอกเขารู้เพียงว่า3เข็มผ่าน
พี่โอ
<laughs> ใครจะไปรู้หรอกฉันนั้นเวลาที่เขาฉีดแขนนั้นมันหลับหูหลับตา
อ่ะ พี่โอขี้กลัวคุณผู้ชม <laughs> นะคะอย่างไรก็ตามนี่เป็นข้อมูลที่คุณผู้ชมได้ติดตามกันเพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่เริ่มผ่อนคลายเรื่องของมาตรการเดินทางเข้าประเทศแล้วก็ญี่ปุ่นยังคงมีเป็นสถานที่ที่คนไทยต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวมากเป็นอันดับต้นๆด้วยนะคะ